ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงาน ตรวจสอบภายในนะครับทำการรายงาน weekly report ครั้งที่ สิบหก นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายนถึงวันที่ สามสิบ เดือน เมษายนนะครับวันสัปดาห์นี้นะครับจะมีวันทำงานแค่ สี่ วันด้วยกันนะครับ ก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเนื่องจากวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับเป็นวันแรงงานนะครับก็จะเป็นวันหยุดนะครับเราจึงมาทำการ report กันในวันพฤหัสที่ สามสิบ นะครับ ใน week นี้นะครับ มี เหตุการณ์นะครับที่เสร็จสิ้นนะครับดำเนินการไปทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกันและยังมีเหตุการณ์ที่ยังค้างๆอยู่ หนึ่ง หัวข้อด้วยกันนะครับ หัวข้อแรกนะครับเป็นหัวข้อการตรวจนับสินค้านะครับ ที่ มีไว้ขายและให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็น Viva นะครับเสื้อ เอส ทู โอ นะครับ โดยมีการตรวจสอบ ในตัว stock card ดังนี้นะครับตัวแรกนะครับเป็นตัว Viva Stem Cell นะครับ เริ่มยกยอดยกมาจาก week ที่แล้วก็คือ สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับใน week นี้มีการขายไปทั้งสิ้น สอง ชิ้นนะครับ เป็นเงิน สองพันหกร้อย ขอโทษครับ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับทำให้ณปัจจุบันมีสินค้าคงเหลือในสต็อกอยู่ที่ สองร้อย เก้าสิบหก บาทนะครับแล้วก็จะมีตัว double dose นะครับตัว double dose นะครับใน สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับอ่า ยี่สิบสี่ ก็ไม่ไม่ไม่ได้มี ไม่ได้มีการเอาออกไปนะครับไม่ได้มีการ ตัดออกไปแล้วก็ยังมีคงเหลือที่ สองร้อย สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของเสื้อ เอส ทู โอ นะครับเรามีทั้งสิ้นอยู่ทั้งหมด อ่า ห้า เจ็ดแบบด้วยกันนะครับคือเสื้อคอกลมผู้หญิงนะครับเสื้อคอเสื้อกล้ามขาวผู้ชายผู้หญิงนะครับเสื้อกล้ามดำผู้หญิงครับเสื้อแขนกุดขาวผู้หญิงนะครับเสื้อแขนกุดขาวผู้ชายเสื้อกล้ามขาวผู้ชายแล้วก็เสื้อคอกลมผู้ชายนะครับ ในสัปดาห์นี้ขายมียอดยกมาคงเหลือจากสัปดาห์ที่แล้วที่สามร้อยสี่สิบแปดตัวนะครับ สัปดาห์นี้ขายไปสิบเอ็ดตัวนะครับเป็นเสื้อคอกลมผู้หญิง หนึ่งตัวนะครับเป็นเสื้อกล้ามดำผู้หญิงหนึ่งตัวเป็นเสื้อแขนกุดขาวผู้หญิงหนึ่งตัวนะครับเป็นเสื้อแขนกุดขาวผู้ชายสามตัวนะครับเป็นเสื้อกล้ามขาวผู้ชายสองตัวและเป็นเสื้อคอกลมผู้ชายอีกสามตัวนะครับรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดตัวนะครับเป็นเงินอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ทำให้นะสิ้นสุดสัปดาห์นะวันที่ นี้เหลือสินค้าคงเหลือในส่วนของเสื้อกล้ามเสื้อคอกลม ทั้งหมดนะครับอยู่ที่สามร้อยสามสิบเจ็ดตัวนะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องของการตรวจการใช้รถนะครับประจำสัปดาห์นะครับก็น้องเมย์นะครับกับน้องนุ่นก็ช่วยกันตรวจแล้วก็ส่งรายงานมาตลอดนะครับ แล้วก็เป็นการรายงานขาย ยอดขายวีว่าเป็นรายกล่องนะครับแต่ผมส่งไปให้พี่ก๊อฟแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นการตรวจสอบเงินเดือน นะครับพร้อมอัด YouTube ส่งให้กับพี่ก๊อฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีทำการจ่ายเงินเดือนเรียบร้อยนะครับของเดือนเมษายน ส่วนงานที่ยังค้างอยู่นะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการไปแล้วคือการตรวจสอบค่าใช้จ่ายนะครับ ประจำเดือนเมษายนที่จะต้องมีการจ่ายในเดือนพฤษภาคม อันนี้ก็ได้ประสานงานกับทาง น้องแจ่มนะครับฝั่งบัญชีนะครับ แล้วก็โดยมีผู้ประสานงานคุณน้องนุ่นนะครับ ฝั่ง audit นะครับมีการประสานงานกันอยู่น่าจะทำการจะส่ง YouTube ได้ภายในวันนี้นะครับ วันที่ยี่วันที่สามสิบนะครับ นี่คือในภาพรวมของหน่วยงานตรวจสอบภายในประจำครั้งที่ สิบหก นะครับ ขอจบรายงาน Weekly Report เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ